ขอให้ดูนายกรัฐมนตรีไม่ใส่เสื้อสีแดงในวันตรุษจีนค่ะนอกจากไม่ใส่เสื้อสีแดงในวันตรุษจีนแล้วส่องแฟชั่นนายกรัฐมนตรีในวันตรุษจีนค่ะนายกใส่เสื้อสี ออกเทา อาอ้วนเทาเข้มด้วย แล้วก็นายกเทาอ่อนซึ่งข้างหลังเนี่ยแดงหมดนะคะยกเว้นคุณธีรรัตน์ใส่เหลืองผสมแดง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสีแดงหมดนะคะเนื่องในวันตรุษจีนเขาก็ใส่สีแดงกันนายกรัฐมนตรีเป็นลูกหลานคนจีนนะคะจีนจากเชียงใหม่ร้านในเลิศชินวัตรนะคะขายผ้าไหมอยู่ที่สันกำแพงวันนี้ใส่ผ้าไหมสีเทา กระโปรงนายกรัฐมนตรีเป็นกระโปรงทรงตรงค่ะ ทรงตรงเย็บลวดลายเพื่อให้พลางหุ่นนะคะ เย็บลวดลายเพื่อให้พลางหุ่นกระโปรงตัวหนึ่งนะคะเป็นผ้าไหมซึ่งมีลายอยู่ในตัวแล้วก็เย็บลายเพื่อพลางหุ่นอีก แล้วก็ส่วนเสื้อเป็นอีกตัวหนึ่งสอดเสื้อลงในใส่สอดเสื้อใส่ในกระโปรงเสื้อนั้นจับจีบด้านหน้าสามเป็นกลีบกลีบกลีบด้านหน้าจับจีบเป็นกลีบกลีบกลีบเหมือนกับเสื้อผ้าไหมสีเหลืองที่เอาสิ้นตีนขึ้นมา บนหน้าท้องนั่นแหละค่ะ เสื้อนายกรัฐมนตรีเป็นกลีบด้านหน้า3กลีบนะคะ แล้วก็แขนเสื้อนายกรัฐมนตรีนั้นก็เป็นกลีบกลีบกลีบเป็นช่อเป็นชั้นเป็นเชิงเพื่อแสดงเห็นว่าฉันเป็นคนมีชั้นเชิงนะจ๊ะฉันไม่ใช่คนเรียบง่ายธรรมดาอย่างที่เธอคิด วันนี้คอแหลมคอวีค่ะนะคะดูแล้วไม่ตันแต่แขนโต นะคะแขนโตเหมือนกับเสื้อนักบินอวกาศที่จะต้องเป็นกลีบเป็นช่อเป็นชั้นเป็นฉาดเป็นเชิง1 2 3 3จีบเข้าไป นะคะก็เลยทำให้ด้านบนของลำตัวนายกรัฐมนตรีแผ่กว้างออกไป แล้วก็หนาขึ้นนะคะเหมือนกับขนมปัง นายกรัฐมนตรีก็ทำเอาผ้าที่แสนสวยเสียหายไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ไม่ใส่เสื้อสีแดงใครจะทำไม วันที่มังกรมาฉันก็ไม่ใส่เสื้อสีแดงใครจะทำไมทีนี้เราก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีนั้นตัดเสื้อผ้าที่ไหนแล้วนะคะด้านหลังเนี่ยคุณธีรรัตน์ใช่ไหม หน้าเขาเหมือนจิราพ
จิราพรสินธุไพร
รสินธุไพรใส่กระโปรงสีเหลืองใส่เสื้อจีนสีเหลืองแดงน้ำเงินนะคะ
สำนักนายก
ก็สวยดีแต่นะ
นี่ที่นายกยืนคุยเนี่ยทูตท่านทูตจีนนะ
ท่านทูตจีนค่ะท่านทูตจีนเอกอัครราชทูตจีนนะคะก็คงจะงงอยู่เหมือนกันว่านายกทำไมไม่ใส่สีแดง
อ๋อ เออ
แล้วทีมงานนายกผู้หญิงที่ตามติดถ่ายคลิปตลอดก็ใส่เสื้อขาวกับดำในวันมงคลนะคะ ในวันมงคลอาอ้วนเองก็ใส่สีเทาในวันมงคลนะคะสรวงก็ยังใส่สีแดงทูตจีนก็สีแดงอยู่แล้วคนจีนมาสีแดงหมดนะคะจิรายุเองก็ไม่ค่ะและดูเห็นไหมคะว่าถ้าแถบนี้ทั้งแถบภาพออกมาเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคะมันคือ วงซิอะไรคือส่วนเกิน เอาปากกามาวง นายกไม่ควรเลยค่ะที่จะแต่งชุดนี้มาในวันตรุษจีน นะคะแล้วดู
แล้วยิ่งมาต้อนรับคณะท่านเอกอัครราชทูตจีนด้วย
ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยปีมะเส็งนะคะและยิ่งไม่ควรที่จะใส่ชุดแบบนี้เลยระบายเป็นช่อเป็นชั้น ซึ่งคือตั้งแต่ออกจากบ้านมาไม่มีใครเตือนเลยหรือไงว่าช่อชั้นมันพองไป